ค่ะเบรกแรกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงรูปทรงของบ้านกันค่ะ บ้านของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ คงจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่ารูปทรงของบ้านที่ถูกตามหลักของฮวงจุ้ยนั้นจะเป็นอย่างไร อาจารย์ตะวันมีคำตอบให้เราค่ะ
รูปทรงบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ย ทุกๆท่านคงมีรูปแบบบ้านในฝันที่อยากได้เป็นเจ้าของสักครั้งในชีวิตนะครับ การจะสร้างบ้านสักหลังเนี่ยเราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่าง โดยสิ่งที่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงสิ่งแรกๆก็คือรูปทรงของบ้านครับ อย่างไรก็ตาม หลักฮวงจุ้ยนั้นเป็นศาสตร์ของการบริหารจัดการกระแสพลังงาน ดังนั้นบ้านหรือที่พักอาศัยของเราที่มีรูปทรงลักษณะเป็นกล่อง จะสามารถกักเก็บกระแสอากาศภายในบ้านได้เป็นสัดส่วนของตัวเอง ซึ่งสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยในขั้นสูงของระบบวิชาดาวเหิน หรือว่าเสวียนคงเฟิงสุยนั้น ซึ่งเป็นวิชาที่ได้รับการยอมรับจากซินแสที่มีชื่อเสียงทั่วโลก จะมีสูตรการคำนวณพลังงานของกระแสอากาศที่ไหลเวียน ภายในบ้านพักอาศัยหรือบ้านของเรา เพื่อให้รู้ว่าบ้านของเรานั้นจะสามารถรับกับกระแสพลังที่ถูกยุค ถูกสมัย เป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองทั้งในเรื่องของโชคลาภสุขภาพและความสัมพันธ์ได้หรือไม่ โดยการคำนวณดังกล่าวจะมีผลสูงสุดเมื่อมีชัยภูมิที่สอดคล้องมาเป็นตัวสนับสนุนครับ อย่างไรก็ตาม ท่านสามารถจะพิจารณารูปทรงบ้าน เบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง เพื่อจะให้ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยเบื้องต้นได้ จากหลักการก็คือการไหลเวียนของกระแสอากาศ นั้นจะแบ่งออกเป็นทิศทางหลักแปดทิศได้แก่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และสุดท้ายคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ในเบื้องต้นของเรานั้น เราจะพยายามเลือกรูปทรงของบ้าน ที่สามารถทำให้กระแสอากาศนั้นไหลเวียน ภายในบ้านได้อย่างทั่วถึง ในทุกๆแปดทิศของเรา ดังนั้น หากที่พักอาศัยหรือบ้านของเรามีพื้นที่ที่ทำให้กระแสอากาศไหลเวียนได้ครบทั้งแปดทิศ จะถือว่าเป็นรูปทรงที่ดี เหมาะกับหลักการของศาสตร์ฮวงจุ้ย โดยผมจะขอยกตัวอย่างของรูปทรงบ้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่ง รูปทรงของบ้านแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือใกล้เคียง ถือว่าเป็นรูปทรงที่ดีที่สุด เนื่องจากเมื่อทำการแบ่งบ้านออกเป็นแปดทิศหลักแล้ว สามารถจะมีพื้นที่ให้กระแสอากาศนั้นไหลเวียนได้ทั่วทุกทิศทาง และยังมีพื้นที่ใกล้เคียงกันทุกๆทิศครับ ข้อสอง บ้านรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือใกล้เคียง จะถือว่าเป็นรูปทรงที่ดีรองลงมาจากรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนื่องจากเมื่อท่านแบ่งบ้านออกเป็นแปดทิศทางหลักแล้ว สามารถมีพื้นที่ให้กระแสอากาศไหลเวียนได้ครบทุกทิศเช่นเดียวกันครับ อย่างไรก็ตามปริมาณพื้นที่ในแต่ละทิศอาจแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ ข้อสาม บ้านรูปทรงที่เป็นตัว L และตัว C ถือว่าเป็นรูปทรงที่มีแนวโน้มในทางที่ไม่ดีครับ เพราะเมื่อเราแบ่งบ้านออกเป็นแปดทิศ ตามทิศหลักที่ผมได้กล่าวไว้นั้น หากรูปทรงบ้านที่เป็นตัว L และตัว C ยิ่งมีความยาวของแกนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้โอกาสที่ทิศใดทิศหนึ่งของบ้านเว้าแหว่ง หรือขาดหายไปนั้นมีมากขึ้น และการที่มีทิศใดทิศหนึ่งหายไปนั้น จะส่งผลในเรื่องไม่ดีกับฮวงจุ้ยของบ้านได้ทันทีครับ โดยที่เราสามารถจะบอกได้ด้วยว่าการที่บ้านเว้าแหว่งในทิศใดส่งผลในเรื่องใดครับ การเว้าแหว่งในทิศเหนือจะมีผลกับการทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจระหว่างประเทศ การเดินทางโดยเฉพาะเดินทางทางน้ำ เรื่องสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของคนในบ้าน สามารถจะก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพในเรื่องเกี่ยวกับหูไตกระเพาะปัสสาวะหรือระบบเลือด โดยบ้านที่เว้าแหว่งในทิศเหนือนี้ จะส่งผลไม่ดีกับลูกชายคนที่สองของครอบครัวครับ โดยท่านสามารถจะนับเฉพาะลูกผู้ชายเท่านั้นก็ได้ ทิศที่สองนะครับ หากท่านมีบ้านที่เว้าแหว่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีผลกระทบต่อความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะความมั่งคั่ง สมาชิกในบ้านจะขาดโชคลาภหรือไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับลำไส้ จมูก มือนิ้ว กระดูกสันหลังหรือระบบสืบพันธุ์ครับ โดยบ้านนี้จะไม่ส่งเสริมลูกชายคนที่สามของครอบครัวครับ ต่อไปนะครับ การเว้าแหว่งทางด้านทิศตะวันออก จะมีผลกระทบกับความกระตือรือร้นของคนในบ้าน ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือการเกิดธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีภายในบ้าน และอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพในเรื่องราวเกี่ยวกับขาท่อนล่าง ตับท้อง แล้วก็ปัญหาทางจิตครับ โดยบ้านนี้จะไม่ส่งเสริมลูกชายคนโตของครอบครัวครับ ส่วนการขาดหายเว้าแหว่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะทำให้บ้านของท่านมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาการศึกษาของคนในบ้านครับ รวมถึงความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว รวมไปถึงความสัมพันธ์กับคนภายนอกเช่นเดียวกันครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องที่คนในบ้านไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดี ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้หอบหืด เส้นเอ็นเส้นประสาทหรือต้นขาครับ และบ้านนี้จะไม่ส่งเสริมลูกสาวคนโตของครอบครัวครับ โดยนับเฉพาะลูกสาวเท่านั้นนะครับ ส่วนบ้านที่เว้าแหว่งทางด้านทิศใต้ จะมีผลกระทบกับเรื่องของชื่อเสียง การได้รับความยอมรับและเคารพจากผู้คนในสังคม จะทำให้วิชาการความรู้นั้นไม่ดี และจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพในเรื่องของความดันโลหิต ระบบหัวใจ ตา หรือระบบเลือด โดยบ้านนี้จะไม่ส่งเสริมลูกสาวคนที่สองของครอบครัวครับ ส่วนการขาดหายเว้าแหว่งทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะมีผลกระทบกับความเป็นคนดีและความซื่อสัตย์ของสมาชิกในครอบครัว มีผลกระทบกับเรื่องของการอดออม และก็การประหยัดใช้จ่าย จะก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะม้ามระบบย่อย ท้องมดลูก โดยบ้านหลังนี้จะไม่ส่งเสริมแม่และผู้หญิงสูงอายุในครอบครัวครับ ส่วนการขาดหายเว้าแหว่งทางทิศตะวันตก จะมีผลกระทบกับความสุขภายในครอบครัว คนในครอบครัวจะไม่ค่อยพูดคุยกันครับ หรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอๆ นอกจากนี้อาจส่งผลเสียกับสุขภาพในเรื่องของปอด ปาก ฟัน คอ ลิ้น รังไข่ หรือระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงครับ โดยบ้านหลังนี้จะไม่ส่งเสริมลูกสาวคนที่สามของครอบครัวครับ ส่วนการขาดหายเว้าแหว่งทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะมีผลกับการขาดอำนาจยศศักดิ์ โดยเฉพาะหากท่านรับราชการหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงครับ อาจจะขาดผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอกจากนี้ยังอาจจะก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับศีรษะ สมอง หรือระบบกระดูกต่างๆในร่างกายครับ โดยบ้านนี้จะไม่ส่งเสริมพ่อหรือผู้ชายสูงอายุในครอบครัวครับ ท้ายสุดนะครับคือการขาดหายเว้าแหว่งบริเวณกึ่งกลางบ้าน จะมีผลกับภาพรวมของทุกๆด้านในครอบครัวครับ ท่านอาจจะพบกับโชคร้ายต่างๆนานาอยู่ตลอด สมาชิกในครอบครัวจะไม่ค่อยชอบอยู่บ้านครับ และอาจจะเป็นที่มาของความแตกแยกในครอบครัว โดยบ้านที่ขาดหายเว้าแหว่งบริเวณกึ่งกลางบ้านนี้ อาจจะส่งผลกระทบกับสมาชิกทุกๆคนในครอบครัวได้ครับผม ดังนั้นนะครับ หากท่านยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยมาก ผมก็แนะนำให้ท่านเลือกบ้านที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือว่ารูปทรงที่มีสี่เหลี่ยมค่อนข้างไปทางผืนผ้า ก็จะถือว่าเป็นรูปทรงที่มีความเป็นมงคลต่อฮวงจุ้ยของบ้านท่านมากที่สุดครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคงได้รู้แล้วนะคะว่ารูปทรงของบ้านที่ถูกตามหลักของฮวงจุ้ยนั้นเป็นอย่างไรค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้นะคะว่าบ้านหลังหัวมุมนั้นดีหรือไม่อาจารย์ตะวันมีคำตอบให้เราค่ะ